Good morning ครับ FC ก็วันนี้นะครับ เอ็ดกำลังจะเดินทางไปเมืองดุสเซลดอร์ฟนะครับ มันมี Hermes Sale Event เกิดขึ้น ซึ่งเราต้อง make appointment นะครับ พอดีเราได้อีเมลinvitation มาแล้วเราก็ make appointment ก็วางแผนก็เมืองเอ็ดเดินทางจากดุสเซลดอร์ฟใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งสู้ตายนะคะ ก็เดี๋ยวจะออกไปวันนี้outfit ก็ประมาณนี้นะคะ สีแบบว่ากะหรี่พาสเทลมากเลยค่ะ กระเป๋าของสตองสีเขียวเหนียวซับใบเดิมนะคะ แล้วก็กางเกงนะครับ ไป tailor มาที่ Pinky Tailor สวยงามมาก สีพาสเทลตอแหลมากเลยนะคะโอเวอร์โค้ทวันนี้จะเป็นของ Sandro นะครับ Paris ก็เรียบหรู บ้านรกมากยังไม่ได้เก็บบ้านเลย มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เอ็ดอยู่บนถนน Shopping นะครับ ชื่อว่า Königsallee นะครับ ที่ดูเซนดอร์ฟ วันนี้เป็นวันเสาร์แล้วก็อากาศดีมาก คนคิดว่าน่าจะออกมาเยอะมากเลยนะครับ อากาศดีมาก 22 องศานะ เดี๋ยวจะแวะ Shopping ที่ Hermes Boutique ที่นี่ด้วย เราไปดูกันแล้วถ้าเอ็ดมีเวลาเหลือนะครับ เดี๋ยวจะแวะช็อปชาแนลด้วยเผื่อเขามีของ เพราะว่าพยายามจะหาไอ้ตัวแบบ cross body นะครับรูปหัวใจที่เมืองไทยคือโซเอาหมดเลย แต่ว่าที่นี่น่าจะของหาไม่ยากเท่าไหร่นะ เราลองดู วันนี้Cartier มีแจกของฟรีนะจ๊ะ คนรอเป็นล้านเลยค่ะ เราได้ละทุกช็อปแบบ <laughs> คนรอเป็นล้านชาแนลคนก็เยอะกุชชี่คนก็เยอะ แต่เมืองนี้เป็นเมืองแฟชั่นของเยอรมันนะครับ คนค่อนข้างจะมีฐานะเนาะพลาดมากเลยอ่ะที่มาวันเสาร์ว่าคนเยอะมาก เราจะเดินไป Hermes เลยนะครับ อยู่ตรงข้ามชาแนลนั่นแหละ เดินไปได้ หน้าเป๊ะมากเลยอ่ะ Be proud นะคะ Display ข้างหน้า Hermes นะจ๊ะ สีสวยจัง ไฮไลท์นะครับ ชอบคู่นี้มันสีออกเขียวๆอ่ะ อยู่ในช็อป Hermes นะครับ เสื้อป้ายหลุดละดูดิ สวยจังเลยอ่ะ อยากได้ tote bag ใบใหม่ นี้ใหญ่ไปไหมเนี่ย เสียดายอะ FC คืออันใหญ่มันดูสั้นไปอะ มี horseshoe นะจ๊ะ Yes welcome มันมาจัดงานในแบบว่า <laughs> โรงงานเก่าๆ โรงงานร้างๆ ดูดิ ครับ จะบอกว่ารถคนมาจอดเขามาจากทั่วประเทศเลย ไม่ใช่แค่มาจากดุสเซลดอร์ฟเนาะ มาจากทั้งแบบเบอร์ลิน ทั้งแบบว่า Southern Germany นะครับ เพราะว่าดุสเซลดอร์ฟมันอยู่ตรงกลางประเทศเลยเนาะ รองเท้าไปแล้วด้วย2กล่อง ครับ แอบมาถ่ายให้ดูข้างในห้องลอง เพราะว่าข้างนอกเขาห้ามถ่ายเลยนะครับ ก็ลองดูนะ ลดประมาณ 60-70% เลยนะครับ อันนี้เสื้อตัวแรกที่ลอง มันรัดไปนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้อ้วนมากมากเลยนะครับ แต่แบบ600 ยูโรอ่ะ 6 4 24 20,000 กว่า แต่ลดจากประมาณ <laughs> เกือบแสนหนึ่งดูราคาดิ ตัวนี้พอแขวนแล้วสวยนะ พอมาใส่แล้วไม่ค่อยสวยเลย แต่ลดลงราคาแบบโอเคเลย10,000 กว่าบาท นี่สวยนะครับ มีลายชันดองด้วย แต่มันตัวใหญ่มากเลยสำหรับร่างเอสอะ ยังไงดีวะ ลายพริ้นตัวนี้สวยมากเลยนะครับ 375 ยูโร แจ็คเก็ตนะครับ เป็นหนังสเวดคือแบบดูดีมากเลยอะแต่น่าจะตัวละเป็นแสนนะลดแล้วอะ คิดว่าคงผ่านมาแต่ชอบมากเลยดูดิ ดูแบบโคตรดูดีอะ cutting ดีมาก ไซส์เราเลยอะ ใส่สบายมากเลยอะ เจ็บตีนมากเลยอะพี่เฮ้ยอันนี้ใส่สบายมากเลยอะ คอสวยเนาะ ผ้าพันคอ 16,400 ยูโร สีสวยมากเลย FC คือข้างในเขาไม่ค่อยให้ถ่ายอะไรเท่าไหร่นะ แต่เอ็ดก็แอบถ่ายมานะ เดี๋ยวจะเล่าให้ FC ฟังก็ เลิศอยู่ คือหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอยากได้แต่เราไม่กล้าซื้อแบบว่าราคาเต็มอะไรเงี้ย ก็นี่นะคะ เราจะไป unbox ให้ดู อีดอกแอบแถมนะครับ วันนี้จะไปเยี่ยมเยียน SA Hermes นะครับ ที่แฟรงก์เฟิร์ตนิดนึงก็ กำลังจะไปจด wish list ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นประมาณไหนเนาะ outfit วันนี้นะครับใส่รองเท้าผ้าใบ เพิ่งได้มาจากงานเซลล์นะครับ แล้วก็ กางเกงเลนเนนกระเป๋า Maison SPM แล้วก็เสื้อของซาร่าลายเลมอนเชประมาณนี้ นี่นะครับ ถึงแฟรงก์เฟิร์ตแล้ว วันนี้อากาศดีมากเลย นึกว่า summer อีดอก ร้อนมาก โอ้ยร้อนไม่ไหวแล้วหน้าตึงมา Be proud นะคะ นี่นะครับ Goethestraße ก็คือถนนที่ขายของแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้เนาะ บรรยากาศแฟรงก์เฟิร์ตนะครับบรรยากาศดีมากเลยอาแสงเด็กน้อยหัวฟูให้ดูนี่สีเขียวสวยมากเลยอ่ะ
Da kann ich, nee, da kann ich mich nicht äußern.
เออ โอเค ว้าว เวลาไม่เยอะนะครับ จะถ่ายตู้โชว์ให้ดูไปก่อนละกัน อุ้ยหัวใจสีขาวน่ารักจัง นี่อุ้ยมุกอันนี้น่ารักอ่ะ เท่าไหร่วะ มีราคาติดไหมอ่ะ หัวใจอันนี้ก็น่ารัก มุกเมื่อกี้นะครับ 16,000 ยูโร 600,000อ๋อ คอนี้จะเป็นสีชมพูนะจ๊ะ pink pink อุ้ย สีชมพูน่ารักมากเลยอ่ะ อันเนี้ย เก๋ๆ สวยมาก FC ดูดิโห โคตรสวย สวยไม่ไหวแล้วว่า Royal Oak นะครับลอมเพชร ที่อันนี้สวยอ่ะ B52 Necklace อันเนี้ยเป็น multi-brand นะครับ ที่แฟรงก์เฟิร์ต Valentino ใบนี้สวยมากเลยสีเนี้ย แบรนด์นี้ของเยอรมันนะครับ เครื่องหนังดีนะ ราคาไม่แพงด้วย River Case แบบก็จะแบบเรียบๆนิดนึงเนาะสไตล์คนเยอรมันนะครับ แต่ราคาไม่แพงเลยคุณภาพโอเคด้วยนะ ใครแบบชอบสไตล์มินิมอลเนาะก็ นี่นะครับ OOTD ของเอ็ดดี้วันนี้ อุ้ยอันนี้กระเป๋าใบใหม่ของ Hermes นะครับ สวยดีนะ ดู electric นะครับ อุ้ยสีนี้สวยมากเลยนะครับ เป็น pale pink ด้วยนะจ๊ะ หนึ่งคนได้2ชั่วโมงก็คือมันจะเป็น slot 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 time อ่ะเขาไม่ให้พกอะไรเข้าไปเลยแม้แต่กระเป๋า ไป unbox เลยแล้วกัน พอตื่นมางัวเงียมากเมื่อคืนปาร์ตี้หนัก hangover หิวข้าวตอนนี้อะไรอ่ะ น้ำพริกคุณเล็ก ก็ใส่ไข่เจียวไปเลย โชคดีมากเลยนะครับ รอดตายที่สำคัญที่สุดคือมีปลาร้าบองนะครับ น้ำพริกคุณเล็ก รส เวลาเปิดเป็นเนี้ยควรจะใช้ช้อนใหม่เพราะมันจะทำให้น้ำพริกเสียเร็วนะ เพราะว่าน้ำพริกของคุณเล็กเขาไม่ได้ใช้วัตถุกันเสียนะ ความเหนียวมากเลยอ่ะ FC ดูดิ จุกๆนะคะ กินกับข้าว นี่นะ โอ้แซ่บเผ็ด เค็ม อร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ ใส่ไข่เจียวเข้าไปอีก ปาดเข้าไปหนาๆเนี่ย กินกับไข่เจียว <laughs> พี่ดอกหายแห้งเลย ชิมน้ำพริกมะขามบ้าง เป็นคนกินน้ำพริกเก่ง นี่ นี่นะครับมันหาซื้อได้ทาง Shopee เลิศ เฮ้ย น้ำพริกมะขามละมุนมาก ไม่ได้เผ็ดเกิน แต่กำลังอร่อย มีความเปรี้ยวมะขาม มีความแบบมีเนื้อสัมผัสมะขามอยู่ข้างใน กินกับไข่เจียว ที่แห้งๆมาเจอน้ำพริกคุณเล็กไป นรกปลากระพง อย่างเงี้ย มื้อสองมื้อก็กินหมด ดีงามพระรามล้า happy หายแห้งแล้วจ้ะก็ไปสนับสนุนธุรกิจครอบครัวนะครับน้ำพริกคุณเล็กได้ ที่ Shopee แฟนคลับช่อง Eddy นะครับ มีโค้ดส่วนลดให้ด้วย 15%นะครับ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description box นะครับ FC อย่าเพิ่งโกรธแม่นะ เดี๋ยวคลิปหน้าสัญญาจะมาแกะให้ดูนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปตาม IG ด้วยนะ ยอดวิวเยอะมากอ่ะ ยอด sub ขึ้นช้ามากเลยอ่ะ อย่าโกรธแม่นะ วันนี้จะรีบเดินทางไปโครเอเชียแล้วค่ะ จะไปพบ darling ดีใจมาก <laughs> เจอกันค่ะ รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวย ได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ bye.